เป็นเรื่องความรักอาจจะมีคนเข้าหาเยอะแล้วตอนนี้คุณอาจจะ กำลังเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน อาจจะไปแอบสืบแอบส่องชีวิตใครอยู่นะคะ เป็นตัวเลือก มีคนมาให้เลือกเยอะนะคะ มีคนให้ชอบเยอะตอนนี้ก็อาจจะเลือกได้นะ 7ถ้วย ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีชาวธาตุน้ำนะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นอัศวินถือถ้วยนะ มีความหลงไหล มีความมาชอบคุณ หรือคุณไปชอบเขาก็ได้นะ จะพบเจอจากการเดินทาง หรือว่าเดินทางไปติดต่อพูดคุยเจรจาเรื่องงานแล้วเจอเขา The Sun เขาเนี่ยเป็นความสุขของคุณนะ คุณมองว่าเวลาอยู่กับคนคนนี้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็มีความสุขสนุกสนาน เขาเป็นคนร่าเริงสดใสและมองโลกในแง่ดีนะ โอ้โห แล้วเขาเป็นคนที่อดทน มากๆนะคะ เป็นคนที่ เป็นสายแบบสตรอง เป็นคนที่แบบว่าคุณอาจจะเห็นความเข้มแข็งในตัวของเขา คุณอาจจะเห็นความสามารถ ความที่ถึงเขาจะเป็นคนที่สดใสร่าเริง แต่เขาก็มีความ เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งอยู่ในตัว นะคะ อาจจะผ่านประสบการณ์เรื่องราว ความผิดหวังเสียใจหรือประสบการณ์อะไรที่แย่ๆมาก่อน แล้วสามารถยืนหยัดด้วยได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ยังมีพลังงาน energy ความ น่ารักความสดใสแผ่มาถึงผู้อื่นได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็น energy ของเขานะ คนที่จะเข้ามาหาคุณอ่ะ เดี๋ยวขออีก มีคนใหม่เข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงทิศทางความสัมพันธ์นะ ของคนที่ได้พลังงานนี้ Emperor คนคนนี้จะยอมคุณนะเขาอาจจะไม่ได้ยอมใครแต่เขาจะยอมคุณ เพราะว่า Emperor กับหัวคนคนนี้ไม่ได้คนหยิ่งนะสองถ้วยขึ้นมาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความรักมามอบให้คุณแน่นอน Two of Cups คุณอาจจะปิ๊งนะเวลาเห็นเขาหรือเจอเขาคุณอาจจะปิ๊งเขาก่อนหรือเขาอาจจะปิ๊งคุณก่อนได้หมดนะ Two of Cups Five of Swords นะ5ดาบ แต่บางครั้งมันอาจจะมีไลฟ์สไตล์หรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างนะคะ มี8ดาบแล้วก็ Five of Swords นะ คนเราไม่มีด้านที่ดีทุกอย่างนะคะ คุณอาจจะไม่ชอบคำพูดเขาก็ได้ หรือไม่ชอบทัศนคติบางอย่าง ความคิดเขาบางอย่าง คำพูดเขาบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณแบบ เอ๊ะ มันจะไปกันได้ไหม มันจะไปกันรอดไหม อะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่เป็นคนปากไม่ค่อยดีนะคะ เป็นคนพูดจาแบบขวานผ่าซากอะไรพวกนี้ไม่มีความอ่อนหวานอ่อนโยน King of Pentacles เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ คือคนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งๆ หรือตัวคุณก็ได้สลับกัน คุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆ พูดจาไม่เพราะนะคะ เป็นคนแบบดิบๆห่ามๆอะไรเงี้ยนะ ไพ่มันเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ว่าอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่ามีลูกน้องมีอะไรเงี้ย เป็นคนสั่งการเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็เลยมีความแบบเหมือนมันมีอีโก้ไปในตัว มันมีแบบ ความชอบควบคุม control ความมีแบบชอบ เขาเรียกว่าอะไร มีอำนาจไปโดยปริยาย แล้วมันทำให้คุณอาจจะ ติดตัวคุณไปเวลาไปมีความสัมพันธ์กับใครก็ตาม คุณอาจจะกลายเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่แบบดูเหมือนแบบ เป็นคนที่แบบว่า เหมือนเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีความร่าเริงสดใสอะไม่เหมือนเขา ไม่เหมือน energy ของเขาที่คุณจะเจอ คุณกับเขาเนี่ยแตกต่างกันทางด้านนิสัยโดยสิ้นเชิงนะ เท่าที่ไพ่ออกมานะ มองไม่เห็นความน่ารักในตัวคุณเลย <laughs> อ่านตามหน้าไพ่มีแต่เขานะ ที่เป็นพลังงานดีๆ เห็นไหม10ถ้วย แต่ถ้าคุณแต่งงานกับเขา หรือเลือกคนคนนี้นะที่เข้ามา เขาจะทำให้คุณเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ เป็นครอบครัวที่รักมั่นคงอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะ มีแต่ความสุขความสงบสุข มีแต่ความเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็น10ถ้วยตรงนี้ โอเคค่ะ เป็น random energy ของใครไม่รู้นะคะ ทั้งอดีตปัจจุบันนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็มารับพลังงานบวกๆดีๆกันหลังจากที่ปวดร้าวกันมานะคะ มากมายก่ายกอง เจอคนไม่ดีนะคะ ก็ต้อง move on นะคะ เท่านั้น โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ